ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 30 เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 112 ข้อ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เขาไม่กลัวข่าวร้าย จิตใจของเขายึดแน่นวางใจในพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 11 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงนมัสการเราแต่เพียงผู้เดียว เมื่อเจ้าให้สิ่งใดก็ตามเข้ามาครอบงำจิตใจและความคิดของเจ้า เจ้าก็กำลังมีรูปเคารพอื่นแทนเรา ดังนั้นหากเจ้าไม่ระวังความกังวลก็อาจจะกลายเป็นรูปเคารพในชีวิตของเจ้าได้ ลูกเอ๋ย ความกังวลเป็นเหมือนพยาธิที่แฝงตัวอยู่ในความคิดและคอยรบกวนเจ้าอยู่ จงดิ้นให้หลุดจากพันธนาการของมันโดยการยืนยันถึงความไว้วางใจในเรา และเติมพลังให้แก่ชีวิตเจ้าด้วยการสนิทอยู่ด้วยกับเรา ลูกเอ๋ย อาจมองไม่เห็นและไม่รู้ถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเจ้า แต่เรารู้ถึงความคิดและจิตใจของเจ้าดี เราคอยมองหาหลักฐานแห่งความไว้วางใจอยู่เสมอ เรายินดีเมื่อเจ้าคิดถึงเรา ลูกเอ๋ย จงหมั่นพิทักษ์รักษาความคิดของเจ้า ความคิดที่ดีงามและชอบธรรมจะรักษาเจ้า ให้ติดสนิทอยู่กับเราเสมอไป อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ